เอ้ย คูณห้าสิบ <laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยเปิดนี้คุณผู้ชม โอ้โห รอไปสองหมื่นหนึ่งพันสิบบาทครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Cocktail นะครับผมด้วยทุนทั้งหมด หนึ่งพัน บาท เกมนี้นะครับผม free game ก็ซื้อได้นะครับ และที่สำคัญเงื่อนไขในการเข้า free game คือการเก็บ scatter ได้หมด สี่ ตัวนะครับ ถึงจะเข้า free game โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดู ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันหน่อยนะครับ ก็จะมีตัว scatter Y อันนี้คือสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะครับผม แล้วก็ไล่ไปเลย อ่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม สัญลักษณ์นะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม <coughs> เฮ้ย เข้า free game เลยเหรอ มาถึงอ่ะ ใช่ปะเนี่ย อ้าว เรียบร้อยครับ <coughs> มาดิ โอ้โห เปิดแรกมาก็เถื่อนเลยว่ะคุณผู้ชม ปาบเขาให้ครับ คูณยี่สิบครับคุณผู้ชม ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ super mega ได้มา สองพันห้าสิบหก ครับ ได้มาอีก สองร้อยห้าสิบสาม ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขยับขึ้นไปหน่อยแล้วกัน เอา เอา เข้า free game อีกรอบอ่ะดิ <coughs> แต่ว่าลายคุ้นๆนะครับคุณผู้ชมเหมือน เฮ้ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะได้ free game ซ้ำนะ หรือว่า bug นั่นไงชัดเจนเลย โอ้โห หวานเจี๊ยบครับ คูณยี่สิบ คลี่แตก อันนี้คือการไอ้นี่ครับ อ่ะ ได้มา เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ เงินรางวัล super mega นี่คือการ bug นะคุณผู้ชมที่ได้ free game ซ้ำครับ แบบเดิมเลย ถามว่ามีผลกับเราไหม ไม่มีครับ เพราะเงินเราเพิ่มปกติเลยนะ เงินเด้งตลอดครับ ไม่มี ดี ดีกับเราซะอีกนะครับผม มันเพราะมันดึง free game ที่แตกดีๆมาให้เราอีกรอบหนึ่งดีไหมล่ะ <laughs> ดีไหมล่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาหลักหมื่นแล้วคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปเล่นหลักไม้ร้อยกันดีกว่านะครับ ไปครับ ขยับไปเล่นไม้ร้อยเลย <coughs> เอาเว้ย free game จะลงอีกรอบเว้ย มาและแล้ว free game ไม้หนึ่งร้อยก็ลงครับผมบอกเลยว่า เอาจริงๆต่อให้ free game นี้ได้แค่พันเดียวผมก็ ผมก็ดีใจแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมเรากำไรเป็นหมื่นแล้วครับคุณผู้ชมจะสองหมื่นอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นไม่ซีครับพูดตรงเลยว่าไม่ซีเรียสเลย โอ้ยหวานเจี๊ยบ มีเกมซ้อนไหม ไม่ซ้อนนะ เอ้ย คูณห้าสิบ <laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยเปิดนี้คุณผู้ชมโอ้โห รอไปสองหมื่นหนึ่งพันสิบบาทครับ โอเคครับผู้ชม พอครับเลิกเลย ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ